I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해. I need you girl 왜 다칠 거라면서.
안녕하세요 PS Pittawat สวัสดีครับผมว่าผม PS Pittawat กับเกม Alphabear นั่นเองก็ เกมคำศัพท์เกมเดิมนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันสนุกนะครับผมก็เลยได้ เข้ามาเล่นต่อนะฮะโอเคตอนนี้ได้โอ้โหได้เงินมาอีก120ก็นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นต่อกันเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมได้เคลียร์จนถึงเป็นบอสอีเวนต์นะฮะ โดยที่ต้องเล่นอีกหนึ่งเกมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมขอ เล่น quest ประจำวันนะฮะผมลืมบอกไปเลยนะฮะ มันจะมี quest ประจำวันอยู่2เกมนะครับผมนี่ก็เป็น Sunday Race กับ Sunday Delight นั่นเอง ก็เป็นชื่อวัน Sunday วันอาทิตย์นะฮะ วันนี้ผมอัดวันอาทิตย์นะครับผม โอเค เราไปเล่นอันแรกกันเลย นี่แล้วก็ที่ผมเพิ่งสังเกตนะฮะอ่ะนี่ไงมันมีด้วยนะครับมันจะเขียนว่า หลังจากเอฟเฟกของมันนะฮะ ก็คือมันจะเขียนว่า one minute nap after you นะฮะก็คือจะใช้เวลาแบบเหมือนกับมันเรียกว่าอะไรอะ reload ตัวเองนะฮะแบบ ต้องให้ผ่าน1นาทีก่อนนะถึงจะใช้ตัวนี้ได้อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งทุกตัวมันก็จะมี ของมันเนาะบางตัวก็นิดเดียวแต่บางตัวก็เล่นไป3ชั่วโมงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะโอเคเราไปเริ่มกันเลย จอขาวเลยนะฮะโอเคเป้าหมายคือ 3,500 point นะครับผมโอ้โหเน้นมาแนวทะแยงขนาดนี้เลยเหรอ เอาอะไรดีเอ่ย เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เดี๋ยวได้ไหมเอ่ย อ๋อไม่ได้นะโอเคนี่อัลตร้าเอาไม่ได้เขียนแบบอ๋อมันต้องมี R นะอัลตร้า โอเคเดี๋ยวนะ D E เจอแล้ว D U ผิดนะฮะนี่ไม่ใช่ U D U S T dust แปลว่าฝุ่นนะครับผมไปเลย โอ้โหเหลืออีก2คำเลยโอ้โหผุดกันมาเป็นพรวนเลยนะครับผม ต้องเล่นคำยาวๆแล้วสิL A N E นี่ขนาดนี้อ๋อ ทำไมมันขึ้นแบบนั้นลูกโอเค L A N E นี่ขนาดยาวแล้วนะ เอาตัวนี้ก่อนสิ เติม S ไปด้วยนะ โอเค แลนก็แบบพื้นดินอะไรแบบนี้นะครับผมโอ้โหทุกอย่างกลายเป็นสีเหลือง <gasps> โอ้ my gosh โอเค เจอแล้วนะครับผม unsave นะฮะ ก็ อ้าว ไม่ได้เหรอ ใจร้ายอ่ะ ต้องหาคำที่เป็นคำว่า un นะฮะ save มันได้นะ แต่ว่า unsave มันไม่ได้นะครับผมก็นึกว่าจะได้นะครับ โอเค unlife ได้ไหมเอ่ย นะฮะ ได้นะฮะ life ก็แปลว่ามีชีวิตอยู่นะฮะ ส่วน unlife ก็น่าจะแบบไม่มีชีวิตเหมือน undead อะไรแบบนี้นะครับผม ประมาณนั้นแหละ โอเคไปเลย โอเค ตอนนี้สับบางตัวเหลือ2กันแล้ว โอ้โห คิดกันหนักเลยครับคราวนี้ มีตัว W ไหมเมื่อกี้ อ๋อ ไม่มีนะฮะ มินเนี่ยน <laughs> ทำไมคิดถึงมินเนี่ยนวะ เอาตัว ต้องเอาตัวแบบ2ก่อนเนาะ ตาตาตา ตาดาดาดา คำอะไรดีครับ เจอแล้ว อ๋อ แล้ว ML มาจากไหนลูก เอา ML เฮ้ย ไปกดตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค นี่ ไทนี่นะครับ แปลว่าเล็กนั่นเอง แต่ว่ารู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับผม น่าจะได้นะครับคำนี้ M I N N E Y อ้าว ไม่ได้เหรอ มินนี่แบบ มินนี่มันเขียนแบบนั้นเปล่าวะ มินนี่เมาส์อ่ะ ไม่ได้เหรอ มันไม่ใช่ศัพท์เหรอ ใช่ฮะ มันไม่ใช่ศัพท์ <laughs> นะลูก โอเค เดี๋ยวลองเขียนได้ถูกก่อนเผื่อได้เนาะ นี่ไง มินนี่ได้นะฮะ เติม S ซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวเราใช้ Google Translate ในการ แปลนะ จะได้แบบรวดเร็วไม่ต้องเปิดดิกเนาะ แต่มินนี่นะครับ ก็น่าจะแบบ น้อยๆอะไรแบบนี้ปะ น่าจะใช่แหละ ตอนนี้ผมอยู่หน้าคอมนะ เดี๋ยวก็เปิดสักครู่หนึ่งนะครับผม ตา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  โอเค ตอนนี้เรามาอยู่หน้า แปลภาษาแล้วนะครับผม อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค มันน่าจะมีความหมายแบบหนูเหรอ หรือว่า อะไร เราไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เราได้เวลา search แล้ว มินนี่ คือมินนี่มันบอกว่ามินนี่เมานะฮะ ก็เป็นชื่อเลยนะฮะ โอเคเราใส่ไปเลยเท่านั้น ง่ายๆได้นะฮะ โอ้โห ต่อไป base มันบังคับอ่ะ หรืออาจจะมีคำที่ดีกว่านี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง หาคำอื่นๆก่อนนะว่าแบบมันมีอะไรที่ใช้ B A Y หรือเปล่านะครับผม by ไม่อ่ะ ก็ B นี่แหละ เติม S ไปเพื่อเพิ่มคะแนนนะฮะ อยู่ไหนวะ ตัว S โอเค นี่ไง ใส่ไปเลย B นะฮะ ก็แบบแปลว่าอ่าวนะครับผม โอเค ต่อไปตัว T นะฮะ T ใช่ไหม คิดออกคำหนึ่งฮะ สถาน อ๋อ เดี๋ยว เหมือนจะได้นะฮะ ตัว T นี่ต้องใช้ โอ้โห มันเยอะจนงงนะฮะตอนนี้ tell คำว่า tell แทนแล้วกันนะครับผม tell tell แล้วก็เติม s นะฮะ แบบ tell แปลว่าบอกเล่านั่นเอง ไปเลย โอเค โอ้โห เหลือหนึ่ง เต็มเต็มเยอะไปหมดเลยนะฮะ ten เหรอ <laughs> ทำไมคิดถึง ten ลูก T I Tinner <laughs> Tinner เดี๋ยวนะ Tinner แบบ ที่ดมหรือเปล่า ไม่ใช่นะ อาจจะใช่นะ เดี๋ยวลองหาสักครู่หนึ่ง อุ ทินเนอร์ ถ้าเป็น คงแก่เรียนคืออะไรวะ ถ้า T I double N นะฮะ มันจะแปลว่าธง คงแก่เรียนคืออะไรวะ งงกับศัพท์เลยนะ แต่ไม่มี R R ซวยแล้วไงลูกคราวนี้ T E N R 10 ก็ได้ 10 สองตัวไม่ได้เลย ขอโทษ โอ้ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยว โอ้โห ศัพท์ไม่พอนะฮะ เดี๋ยวลอง อ๋อ ไม่มี R ใช่ไหม ผมอุตส่าห์คิดคำออก คำนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดู เจนนั่นเอง แต่ว่าถ้าเติม T ไปนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ มันแปลว่าอะไร G A N T นะครับผม ไม่มีความหมายแต่มันก็ยังขึ้นอีกให้อีกนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เราจะไม่เอานะครับผม เพราะว่ามันไม่มีความหมายนั่นเอง เราต้องเอาคำที่มีความหมายเนาะ คิดเอาตัวทียังมาอยู่เลย ออกไปลูก ตัว M มีไหมไม่มีนะฮะ ลองหาดูนะ ตอนนี้คิดไม่ออกอยู่ ผมเหมือนจะคิดออกนะฮะ Gene เอามันไม่ใช่เขียนแบบนี้ อ๋อ ตัว E นะฮะ Gnet แปลว่าอะไรเอ่ย แต่จริงๆ ถ้าคำว่ายีนเฉยๆนะฮะ แบบไม่มีตัว T นะฮะ มันก็จะแปลว่ายีนนั่นเอง เจเน็ตนะฮะ แปลว่าจำพวกนะครับผม โอเค เรายอมเสียสละตัว N ตัวนั้นไปดีกว่านะครับ ลองคิดอีกทีนึงนะ มันจะมีอะไรไหม โอ้โห ไม่มีความหมายจริงๆด้วย ไปแล้วนะ โอเค G E G E N T E โอเค ไปเลย โอเค หายสลายไปตัวหนึ่งนะ โอ้โห เล่นมาสักขนาดนี้ยากเลยไหมลูก โอ้โห คำนะฮะ บันได <laughs> บานได โอ้ไม่ได้นะฮะ โอเค มันไม่มีอยู่แล้ว บ้าเหรอ จะมีได้ไง โอเค ตืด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 ดาดา ตัวเอ็นด้วย นี่ไง ชื่อผมเลย แซนนะ <laughs> เอาตัวไอมาจากไหน อ๋อ ต้องมีตัวไอใช่ไหม ซันดี้สิ โอ้โห ไม่มีความหมาย <laughs> มีความหมายผมจะตบไม่ตายเลยนะลูก เอ๊ะ เหมือนคิดคำออก คำนี้ไง C A N D I E Candy เติม S ไปด้วยดีกว่าไหม โอเค เติม S ไปด้วย Candy ลูกอมนั่นเอง จ้าดา ตอนนี้ F I H B นะฮะ ต้องใช้พวกนี้ไปก่อนดีกว่านะครับผม หนักเลยนะตอนนี้ HB เหรอ เดี๋ยวเราลองคิดศัพท์ที่มีตัว B กับตัว H ก่อนนะครับผม มันไม่มีเลยนะที่ผมคิดตอนนี้ ก็ถ้านั้นเราต้องเปลี่ยนแบบ ตัวอื่นอะไรงี้นะฮะ B กับ F อะ ต้องใช้คำนี้แหละฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ได้นะครับผม โอเค B E E E A ใช่ไหม beef ไง เนื้อวัว ใช่ใช่ใช่ทำไมผมเพิ่งคิดออก ใช่ beef แปลว่าเนื้อวัวนะฮะ เออ เป็นเนื้อสับง่ายเลยนะเนี่ยคำนี้ โอเคเรา อ๋อ เดี๋ยวเอา e ตัวที่เป็น3ก่อนดีกว่านะครับ มันจะได้แบบ ไอ้นั้น มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> มันจะได้แบบ หมดปัญหาไป อ๋อ เดี๋ยวผมลองหาคำนี้ก่อน บุฟเฟ่ อ๋อ ต้องมีตัว F 2ตัวนะฮะ โอ้ ขอโทษนะครับผม โอเค beef ไปเลย B E E F beef โอเค ตอนนี้เหลือ H I แล้วครับผม ตัว H ใช่ไหม his แล้วก็เติม T ท่านนะ ได้ด้วยนะครับ ถ้าตอนแรกผมคิดถึง history ที่ แปลว่าประวัติศาสตร์นะฮะ แต่ว่าถ้าเติม T ไปมันจะแปลว่าอะไร ก็ต้องไปหาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บนะ ใช่ เออ ผมลืมไปเลย his แปลว่า H I S H I S นะครับ ก็แปลว่า ของเขาอะไรแบบนี้ แสดงความเป็นเจ้าของ นะฮะ โอเค ถ้า his เติม t นะฮะ มันจะแปลว่าแก้ไขลิงก์ What the นะ เอาแล้วเท่านั้นลูกออกไปเลย มันต้องมีสิ เดี๋ยว B โอ้โห ตัว A ไม่มีเลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว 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 โอเค เราเอาคำนี้แก้ขัดไปก่อนดีกว่านะครับผม โอเค ไปเลย โอ้โห เหลือ T T นะฮะ ตอนนี้ T ต้องใช้เยอะๆนะครับผม โอ้ T E E N Teen วัยรุ่น รู้สึกว่าคำนี้ใช้ไปคลิปที่แล้วแล้วเปล่าวะ ใช้แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวก็ใช้อีกนะ ไม่เป็นไร โอเค ต่อไปเป็นตัว H กับตัว T ใช่ไหมที่ต้องใช้นะครับผม คำนี้ไง S H E E T เอาเดี๋ยวเอา E 2ตัวนี้ก่อน แล้วก็ T นี่ชีตนะฮะ ก็เป็นแบบข้อสอบไอชีตอะแบบแจกชีตงานอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคไปเลย ตอนนี้เราต้องใช้ B U L มาซะ <laughs> ยากเลยนะฮะ โอเค คิดแป๊บ BUL เหรอฮะ จะเอาอะไรไปอยู่ได้ เดี๋ยวนะ เหมือนคิดออก แต่มันมีความหมายไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเขียนยังไงแล้วเอ่ย แบบเนี้ย เอาไม่มีนะฮะ มั่วไปเองรู้สึก <laughs> เกมนี้เหมือนมั่วล้วนๆ แต่ก็จริงๆก็คิดนะ ตัว T เหรอ BUL bullet bullet เอาไม่มีนะ bullet แปลว่ากระสุนนะฮะ ก็คือ BUL แล้วก็ LET นะฮะ โอ้โห ขาด L ตัวเดียวเอง ถ้าเติมแบบนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้โห ไม่ได้นะฮะ มันก็ไม่มีความหมายอยู่แล้วจะให้ได้ไงวะ โอเค ทับ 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 ทับเลต <laughs> ไม่ได้นะครับผม LUB ล่ะ มีความหมายไหมเอ่ย หลับไม่มีนะ มันจะมีได้ไงวะ คำก็ไม่คุ้น โอเค เราอาจจะต้องสูญเสียตัวตัวหนึ่งไปนะฮะ เดี๋ยว คำนี้ ใช่ คำนี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มันเกี่ยวกับหลอดไฟนี่แหละคำนี้ ใช่ไหมเอ่ย เป็นกระเป๋านั่นเอง หรือว่าหลอดไฟเป็นหลอดกลมๆมาที่แบบ เวลาแบบคิดออกขึ้นมาที่แบบการ์ตูนอ่ะ เวลาแบบคนคิดออกมันจะมีหลอดไฟขึ้นมาอันนั้นแหละฮะ ที่แปลว่าบรับนั่นเอง โอเคไปกันเลย ต่อไป ทีถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ T T อะไรดีอะ T E E T E N อีกแล้วเหรอ ไม่เอา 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 โอเค ต้องใช้ T นะฮะ คราวนี้ เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว eaten นะฮะ eaten ก็เป็นกริยาช่อง3ของคำว่า eat นะฮะ ก็แปลว่ากินนั่นเอง โอเคไปเลย บึมบึมบึม โอเค ตอนนี้ P โอ้โห มีตัวยากด้วยนะฮะ โอ้โห เอาไงดีฮะ เจ็ตเหรอ <laughs> คิดออกจากคำว่าเจ็ตนะฮะ โอ้โห เติม T ดันมีความหมายอีกนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่เอา T นะฮะ คำนี้นั่นเอง เจ็ตก็แปลว่า เครื่องบินเจ็ตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเค เราเอาแบบนี้ไปดีกว่าเนาะ เพราะมันไม่น่าจะมีความหมายแหละ ผมว่า โอเคไปเลย โอ้โห ตัวข้างบนไม่คิดจะเพิ่มอะไรมาหน่อยเลย V ใช่ไหม Peace Thai P E R R R ใช่ อ๋อ ได้ คิดออกแล้ว พายนั่นเอง พายก็ที่เรากินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ โอเค ปึ๊บ AV <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ครบว่ะ โอ้โห เสียดายนะฮะ หน้า <laughs> AV นี่ไม่ได้เหรอ หนังโป๊อะไรแบบนี้ ไม่ได้นะฮะ โอเค Unlife นะฮะ โอเค แต้มถึง โอ้โห เป็นหมื่น เล่นไปได้ไงเนี่ย ตกใจตัวเองนะฮะ โอเค ได้ Panda Bear Discover นั่นเอง Ability Level 1 โอเค ถ่ายรูปมา We are live we bub we are the mini นั่นเองก็ mini น่าจะแบบหนูอะไรแบบนี้แหละฮะ โอเค ตอนนี้เราได้บอสอีเวนต์มาแล้วฮะ นี่คือบอสอีเวนต์ บอสอาจจะยากมากๆเลยนะ มันจะทำให้เธอ อ๋อ เธอควรที่จะเอาเวลาไปเก็บหมีก่อนนะ ก่อนที่จะสู้บอสอะเพื่อผ่านไป chapter ต่อไปด้วยอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็หมีต่างๆที่จะชนะด้วย ฉันจะให้ honey แก่เธอนะ เพื่อที่จะลองอีเวนต์ ก็นี้นะฮะ จะเป็น honey คืออะไรนะ ก็ไอที่120ข้างบนนั่นแหละ คือพลังชีวิตที่เราต้องใช้นะ โอเค เราไปสู้บอสอีเวนต์กันเลย ฉันจะ put you เหรอ put มันเขียนแบบนี้เหรอลูก put ฮะ อ๋อ put แบบใช้เป็นศัพท์ของลูกกอล์ฟนะฮะ อารมณ์ประมาณว่าฉันจะจัดการแกออกไปจากที่นี่เลยอะไรแบบนี้นะฮะ จะแบบไล่ส่งอะไรเรากลับไปอะไรอย่างนี้ โอเค เราเอาเซตเดิมไหม เดี๋ยวผมดูก่อน เอาตัวนี้ดีกว่านะฮะ 4 letter word เอาตัวนี้ remove ดีกว่านะครับผม ต่อไป dog ใส่ไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ใส่ panda แล้วก็ more s ก็ใส่นะฮะ ไป โอ้โห คลิปนี้ โอ้โห ตอนแรกก็ 20 นาทีไปแล้วอ่ะ น่าจะไม่ยากเลยฮะ โอเค แค่ 2010 time limit ด้วย เอาซวยแล้วไงลูก โอเคมาเลยนะ คำแรก T H E E เอามันไม่ใช่เขียนแบบนี้ T E E T H นะฮะ แปลว่าฟันนั่นเอง ไปเลย โอเค ต่อไปนะฮะ คำว่า ต้องคิดอะ อะไรดีวะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> โอเค เอาคำง่ายๆไปก่อนแล้วกัน เพราะคิดไม่ออกนะ P E A S P นะแปลว่าถั่ว เติม S ไปก็ให้มีความหมายดีขึ้นนะฮะ โอเค ต่อไปเป็น ash ตัวนี้ผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับผม ash แต่มีความหมายแปลว่าขี้เถ้านั่นเอง โอเค ไปเลย เติม s ด้วยดีกว่าไหม เอาไม่ได้นะฮะ อ๋อ ต้องเติม es ใช่ เพราะว่ามันเป็นลงท้ายด้วย sh นะฮะ โอเค ต่อไป เอาอะไร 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 <laughs> นี่ต้องรีบขนาดนี้เลยเลย ทำไมมันเยอะเยอะเยอะพันนี้วะ โอเค นี่ไงขนมปังนะฮะ T O มันเขียนยังไงแล้ววะ T O A S T ใช่ใช่ตัว T อยู่ไหน โอเค โทส ขนมปังปิ้งนะฮะ ต่อไป เอา ต้องมีตัว N ใช่ไหม โอ้โห เหลืออีกไม่ถึง เหลือน้อยนาทีแล้วนะตอนนี้ โอเค ผมคิดออก NASA โอ้โห ไม่ได้เหรอ อุตส่าห์คิดแหมโอเค ไปผ่านนะฮะ N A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  โอ้โห ไม่ โอเค แนนนะฮะ ไม่รู้แปลว่าอะไรแล้ว แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบนะครับผม โอ้โห ศูนย์ไปแล้วตัวหนึ่ง T O A S T ใช้คำซ้ำอีกนะฮะ โอเค ใช้ผิดตัว โอ้ my god ตอนนี้ rash คำอะไรดี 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 โอ้ ไม่ได้ใส่อะไรแล้วตอนนี้ พา ใส่ไปเลย โอเค ตอนนี้ อะไรแปลว่าอะไร เดี๋ยวผมค่อยใส่ให้แล้วกันนะฮะ หรืออาจจะไม่ใส่ให้เลยนะครับผม โอเค เลสไปเลย ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ที่เรา รีบนะฮะ รอบนี้ เพราะว่ามันยากจริงๆเนาะ โอเค ต่อไปคำว่า clay อันนี้ทัน แปลว่าดินน้ำมัน ดินเหนียว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ต่อไปเป็น โอ้โห เลย 19 วิ S O T T E R S O T มีความหมายเอาคันนี้ดีกว่า ซิดซิดซิดให้ทันให้ทันลูกให้ทันอีกนิดเดียว โอเคต่อไป G E N Gen โอเคทันแล้วนะ Gen แปลว่า generation นั่นเองนะฮะโอเค เราได้แต้มประมาณนี้เหลือ C กับตัวหนึ่งเนาะ โอเคคะแนนจะถึงหรือไม่ โอ้โหไม่ถึงครับผมโอ้โหพลาด เอือ โอเคได้ State Bear มานะฮะ Get Stronger ก็เร่งรีบกันเลยนะฮะเมื่อกี้โอเคไม่ได้ไข่ทองอ่ะแต่ว่า เราสู้กันอีกได้ไหมฮะ อ๋ออาจจะสู้ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้ ฮันนี่หมดแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะมา สู้กันคลิปหน้าดีกว่าเนาะโอเคสำหรับ part นี้ฮะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะอาจจะดูรีบๆไปหน่อยนะเพราะเมื่อกี้ ตกใจจริงๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย